สวัสดีครับ ผมบอม ธนิน มนูญศิลป์นะครับ เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ เคยเรียนอยู่เมื่อปี สองห้าสี่สี่ นะครับ ก็ผมจะมาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยทางโรงเรียนอัสสัมศรีราชานะครับ ก็ได้พัฒนาไปอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาคารเรียนนะครับ เทคโนโลยี หรืออุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราก็มีหลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ อี พี เอส อี พี เอ็ม แอล พี และ สสวท นะครับ และมีสิ่งหนึ่งที่ผมจะมาบอกว่าผมภูมิใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือความแน่นแฟ้นความรักกันของเด็กๆในรั้วอัสสัมชัญศรีราชานะครับ ก็ไม่ว่าจะจบมากี่รุ่นแต่กี่รุ่นเราได้เจอกันเราจะมีความรักความผูกพันกันนะครับ ก็อยากจะบอกกับผู้ปกครองหรือว่าใครที่กำลังมองหาโรงเรียนดีๆ สักแห่งหนึ่งอยู่ อยากจะให้มาลองดูบรรยากาศของที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาดูนะครับ แล้วคุณจะชอบและอยากเข้ามาที่นี่อย่างแน่นอนครับ